ได้ยินเสียงว่าแม่นสงครามโลกครั้งที่สองอะโหลน ต่ำต่ำปู โธ่ นี่โอ้โห
นี่ทวนผลงานเฮา
เบิ่งผลงานในพันกระปูทุกคน ในหมักอีหลีเบิ่งพุ่นน่ะ ปูยตัวนี้มีแต่อันนั้น นกกระโดกเกี้ยวอุ้มถุ่มนี่ นี่นกเป่าสองตัว โจโจ
โอ้ย
เสียบแห้งบ่เฮ้ยโห
สมัคร
ไตมันได้ตัวนี้ทุกคนนี่ไตมันทุกคนตัวนี้มามาทุกคนมา สบายดีตอนเช้าๆทุกคน ตื่นเช้ามาจะออมกับสินึ่งข้าวนะ ข้าวก็จะออกมาใส่ถุงเลยนะ นึ่งข้าวตื่นเช้ามาแล้วค่ะ นึ่งข้าวคือเก่าเลยทุกคนนึ่งข้าวทานน้ำพันกระปู ส่วนน้ำพันกระปูเพิ่นไปนั่งอันต้นมะไห้นะไปนั่งทกยิงนก เพิ่นไปตั้งแต่ตี 5พุ่นแหละ แต่ว่าแต่เช้ามานี้ได้ยินเสียงกระบังเพิ่นได้2 บาททุกคน แต่เพิ่นได้แต่เพิ่นบ่ได้นะอันนี้บ่ฮู้นำเพิ่น ได้ยินเสียงต่ำต่ำ2 บาท ในวันนี้นกก็ฮ้องแต่เช้าๆเด้อทุกคนเพราะว่าเรานอนอยู่ต้นมะไห้ นกก็เข้าแต่เช้าขนาด จักนกอีหยังตัวนกอีหยังข้างเอาเขาไว้แล้วมาล้างถ้วยล้างกระสอบไปทุกคน กระสอบถ้วยที่เรา ใส่อันนั้นแกงนกกินเมื่อคืนนี่แหละ มันบ่ใส่แพบบ่ได้ มันแห้ง บ่ใส่แพบล้างบ่ออกเด้อ มันนี่หรอ มันแห้ง ฮัน ลูกพี่ตัวสิได้หยังแล้วมื้อนี้ สิได้หยังแล้วมากินเช้า มื้อนี้สิอยู่ป่าเป็นมื้อสุดท้ายนะทุกคนแล้วก็สิเดินทางกลับบ้าน โอ้เสียกระบังเพิ่นอีกเลยทุกคน จักแม่นของเพิ่นจักบ่นะหรือว่าของคนอื่น นัดที่4ได้นี่4นัดเลย อยู่ป่าเป็นมื้อสุดท้ายกินข้าวแล้วแล้วก็ เดินทางกลับบ้านเฮาอยู่ป่านี่4คืนกับหามื้อนี้แหละทุกคน ใช่เขาทุกคนบัดนี้ ใส่เขาใส่เขา แล้วก็ใส่กระติบได้บัดนี้ หม้อข้าวสุกเลยก็ต้มน้ำต่อทุกคนนี่ ต้มน้ำเตยนะ ต้มเตยกินนี่ ก็เทินว่าเฮาสิได้ต้มกินอยู่แล้วก็เลยเอามักเตยใส่น้ำซะ มักเตยในพันกระปูเก็บมาแต่เฮาพันไว้พุ่นแหละทุกคนในพันกระปูก็ยังบ่ทันได้มาอยู่อย่างนี้เสียงกระบังจักเท่าได้บาทแล้วนะนับบ่ถ้วนแล้วต่ำต่ำเดี๋ยวถ้ารุ่นถ้าเบิ่งนำกันนะเพิ่นสิได้จักโตทุกคนเพิ่นสิมานจักโต เย็นแล้วทุกคนซ้อมไปตั้งน้ำไว้ เทใส่ขวดไว้ได้บัดนี้ เทใส่ขวดไว้กิน พอกินข้าวแล้วพอได้มีน้ำกินนะ เหลือน้อยหนึ่ง ดีมันทุกคน สีน้ำเตย เฮ็ดอีหยังก็แล้วไปเลยทุกคนในพานกระปูยังบ่ทันละมาอยู่โอ้จะเป็นเพิ่นม่วนนั่งพกยิงบักไห้นี่ยังเป็นเพิ่นม่วนนั่งพกยิงนก ได้ยินแต่เสียงปืนต่ำๆต่ำๆ โอ้ สิ10โมงเลยทุกคนเหลืออีก6นาทีก็10โมงยังบ่ทันละมาอยู่ไปตั้งแต่ตี 5โอ้ย จะเป็นเพิ่นม่วนเพิ่นบ่อยากกินข้าวบ่เด บ่จนป่านนี้หากะมา จักโมงแล้วนี่ เบิ่งมึงสิเบิ่งโมงก็เด้อ <laughs> พอดี11โมง
เขาก็หิว
4 นาทีบ่ปานนั้นเลยบ่
ห่วยไปนี่นี่
จะมันจะไปได้มาก ไปตั้งแต่อันหาโมงใส่
เบิ่งบ่สิเทให้เจ้าเบิ่ง
พอได้ยินเสียงว่าแม่นสงครามโลกครั้งที่สองอะโลด ต่ำต่ำปุ้ยข่อยว่า เดี๋ยวพันกระปูเฮ็ดเลย โธ่ นี่บ่หอย นี่บ่เคยต้มต้มค่ะ
เออนี่แหละ
มีแต่หนุกอันนี้เนาะ
นกกระโดกร้ายนกเป่าเขาท้องเถื่อ
ตัวนี้หนุกอีหยังเลยเนี่ยนี่
ตัวไหน
นี่แหละเขียวเขียว
นกกระโดก
นกกระโดกบ่นี่ โอ้ แหมตัวนี้หนุกเป้าเนาะสองตัวนี่
จ้ะจ้ะจ้ะนกเป้าจ้ะ
ปาดที่โธเฉพาะว่าตุ่มต่ำตุ่มต่ำถือคู่บาทหรือว่าบาทถือบาทบ่ถือ
2 4 6 8 10 12บ่ถึง2 บาท ที่จริงมันก็ถือแล้วมันบ่ตก
12 พอดี12โตทุกคน จะบ่หิวข้าวหิวน้ำบ่
มาฮอดบอนยังหิวอยู่หันบ่หิว
<laughs> พอดี12โตเพิ่นนับทุกคน เบิ่งผลงานในพันกระปูทุกคน ในหมักอีหลีเบิ่งพุ่นน่ะ ปู้ยตัวนี้มีแต่อันนั้น นกกระโดกเกี้ยวอุ้มถุ่มนี่ นี่นกเป่า2โต รวมทั้งเบิดพอดี12โตนั่นนี่ทุกคนนี่
นี่ทวนผลงานเฮา ไปบัดนี้โลกคน นี่ เอาโลกคนบัดนี้ โอ้แม่ตัวน้องหอนลวกเนาะ
หายปะ
ค้างไว้เลย นกกระโดกมันสิฉีกเบิดนี่
บ่
มันถึงดิ โอ้ นกเป่า นี่คือนกเป้า ลกกระมวนนกเป้านี่
เป็นยังนกกระโดกมันอันน่ะบ่ นางมันหลอกบ่
มันขาด โอ้เอามาให้ปลาหลาบด้วยเนาะนกเป้านี่
มันก็เบิดเท่านั้นแหละ
เข้ามิดหนึ่ง ตกเสย
นกเป่าเขาบ่หลายเท่านกกระโดกบ่คือได้2โต
มันสลาดเขา
ข้อยอยากไปนั่งเก็บหั้นดอกเจ้าก็ยิงอยู่เทิงข้อยก็สินั่งเก็บอยู่หลุม
เอ้าหมูหาให้มาเก็บที่กับบ่เปิดทันบ่ตั้งบ่สลาดพอดี
ไปสิฮู้ว่าเจ้าเอาบ่ไปเจ้าบ่ได้บอกข้อยเนาะข้อยก็บ่ได้เบิ่ง
แต่ที่จิ เบิ่งแหน่รอบขอบแหน่
ไปสิได้เบิ่งเจ้าคือบ่บอกข้อยว่าเอาไปแต่ละเทื่อเอาไปก็คือจังบอกเปิดไว้
สิหาแต่บอกอิหยังก็เบิ่งก็บ่ลองว่าหาลองว่าถาม
บ่ได้เบิ่ง
ก็ลองเปิดไว้มันสิเสียหายอิหยังล่ะ
อ้าวบ่ได้เอาไปสิเปิดไว้เฮ็ดหยังซะบ่เจ้าได้ได้ก็แต่สิถือเบิด
นี่
เพิ่นบ่ได้ได้ก็แต่สิผิดบ่ค่อยว่าหาเจ้าว่าเดี๋ยวจะสิว่าบ่เปิดซะ
บ่เปิดจะได้ข่อยเปิดเลยเพียงแต่ข่อยอยู่ใกล้มันก็บ่ติด
บัดยังมันคือบ่ติดมันต้องติดข่อยว่าหายามใดจะมันต้องติดข่อยต้องการยามใดมันต้องได้คือเจ้าต้องการแล้วให้มันได้ค่ะ
บ่ยิ่งสิเปิงสิบัดท่านที่เสียใจว่าเออสมาเฮิงนานหมาเบิ่งสิลอง หาบ่งหาบ่เบิ่งหา
บ่ข่อยบ่ได้เอะโจเอะใจข่อยบ่ถาม
อันนี้อยู่ซื่อ
ถามแล้วก็ผิด บ่ถามก็ยังผิดเบิ่ง จะมันบ่ดีข่อยบ่มานำเจ้าดอกบัดนี้
บ่ให้หัวจะมานำข่อยจักเทื่อ
ให้มาข่อยก็บ่มาดอก ข่อยสิอยู่บ้าน ข่อยสินอนท่าให้เจ้าหามาให้ข่อยกินข่อยสิบ่มานำเจ้า
ผมบ่หาให้เจ้ากินมีแนวดีๆข่อยสิกินเบิด
กินโลดก็เจ้ากินเบิดนะ
โอ้นกกระโดกหัวช้าง นกกระโดกช้าง แต่นี่นกกระโดกงัว
ฮะ
นี่บักตาดิเหลืองๆนี่ใหญ่
แน่มีหยัง บ่เคยเห็นคนงามบ่
โอ้ขับมาไปแต่เช้าแล้วลมบ่ดีแล้วเนาะ
หน่อยธรรมดาเนี่ย น้อยกระโดดอู่สับวะ
โอ้ยนี่ต้องมาห้องแต่ไหนบ่อยากดอก
มันเบาขี้โม่ขนาดเสียจะได้ละกินเลย
ยามมันขำกับไปสิลาวแกล้งเอา
แกก็นมจังไว้
พอมันเน่านะเอาเมื่อบาน
ลวกน้ำหอนนี่ลวกง่ายนี่
เออมันก็ง่ายแล้วบ่
มันก็คือกันกับลวกคนไก่เนาะเขาลวกน้ำหอน มันก็ดึงออกปุดๆเลย
จะได้นกอีเหลืองเด้
เป็นไง
จะไปตกใส่
หักเถือกบ่
ถือคนแรกคนผู เอามาเอาจุ่มให้นี่
ป่งบ่ป่งมันก็บ่ฮ้อนแหละ
วงเห็นยังจุ่มแล้วก็มา
ทางห้างมันจังจุ่มไหม ในพันกระปูเพิ่นก็เป็นผู้โลกเฮาก็สิเผาไปคั่วมาแกง
นี่ เนาะ
จ้าๆกินตัวมันเละหั่นแหละแล้วจะมันสิเน่า แกงนกกระโดกสองโตแล้วก็นกอิหยังเฮยน้อยๆนกกระแทดสองโต
กระแทก ตัวนี้ก็เอามือให้แม่เท่านอตัวหนึง พลูโตพลูโต
เผาแล้วแล้วมาล้างน้ำทุกคน ล้างขี้เถ้าล้างตู้มันใหม่ออก แล้วก็ผักแกง ส่วนที่เหลือในพันกระปูเพิ่นก็เผาไว้ เผาแล้วก็เมื่อบานเลยนะ มันคือกันในทุกคนนกกระโดกนี่ก็ได้ แต่ว่าที่มันน้อยกว่านกเป่ามันบ่ทน เฮ้ยขี่มันก็เอาบ่เฮ้ยขี่นกอีนี่ เอาแบบบ่ต้องล้างคือกันบ่ ขี่มันเพิ่นก็ให้เอาเลยทุกคนบนเคียงเฮาก็แดดพอดีเลย เนี่ยมันเพลเลย11 โมง ทาหมอเดือดก่อนทุกคนนี่ เฮาพักมาแล้วนะโอ้หน่อยกูนุกเป่าซองโตว่านนี่เฮ้ยนุกเป่าซองโตไล่คือหนีนุกเป่าความมันนะทุกคนนุกเป่าซองโต นุกกระโดก6 โตโอ้ตีนมันจกตาพี่น้อง FC เลย <laughs> ตีนนุกกระโดกดิ เดือดแล้ว โจโจนี่บัวลงไป ปักบัวสองหัว
มันจะติดใจแกงมันจะจึงแกงอีก
เออติดใจกินแกงเมื่อคืนนี่แหละ คือยังรู้สึกว่าคัก ก็เลยแกงเอาอีกมานี่
นั่นบอก
จ้ะจ้ะ ใส่เทิงปลาแดกอันนั้นใส่เทิงปลากระเตา เอออยู่ดีๆเฮ็ดอีหยังล่ะค่ะ เพิ่นเฮ็ดหยังค่ะพี่น้องเมื่อกี้นี้จะออกมาได้แนมเบิ่ง เพิ่นสิเฮ็ดอีหยังแล้วก็ข่อย เพิ่นหาเรื่องแท้ได้เพิ่น
หาเรื่องอีหยัง
ลุกไปแต่เช้าแล้วก็เป็นแนวนี้โลดได้เพิ่น
หาน จะว่านอนคิดอีหยังคิดฮอดบ้านบ่เลยจะได้
เออมันมาหลายมื้อ
โอ้ยเนาะโตนี่ก็สมควร
มัน ก็สิคิดฮอดแน่เยาะๆสุกแหละ
มันสิแซ่บคือเมื่อวานนี่บ่
จังว่าแหละยามเข้าใกล้ๆได้ที่อายถวย นะมันก็บ่ย้อยเออหรือว่าก็
จ้ะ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 
กันว่าถนัดแบบถอยออกใกล้ๆก็ถอย
โอ้ คือจังพ้นบ่ได้ตก
เออ น้ำที่ลึกเนาะบ่ได้เครื่องบ่หนึ่ง
เห็นว่ามักสดก็ได้
เจ้าเองหั่นแหละ
นี่มันเสียบหลากแล้วเนี่ยนี่
เสียบหลากบ่
เออ
เบิ่งตอนมันพุ่นน่ะเอ้า อย่าโฟกัสหมอหนึ่งเด้อทุกคน
มันเหี่ยเลยนี่
หมอหนึ่งอยู่ผู้อยู่พากันแนวนี้แหละ ถ้วยแตกบ่เฮ้ย
จ้ะ เอากินกิน
โฟกัสแต่แกงหนกก็พอแหละ
นี่
ย่อซ้ำนี่บ่เฮ้ย
ไม่เห็นว่าตัวมันแตก
อ๋อถ้วยมันแตก
มันมีหลากวะ
โอ้
มาพอเกลือ
เอาลงมือทุกคนบัดนี้โอ้โหเสียบแห้งบ่เฮ้ยโห
<coughs> โอ้ย สมัคร
ไตมันได้ตัวนี้ทุกคนนี่ มันคือกันเด้บ่ถึงสิบ่แม่นนกอันนกเป่าก็ได้นี่ ก็ได้เฮ้ย
เราถึงรสชาติบ่แซ่บสำหรับเรา
กินเนาะไตมันทุกคนตัวนี้มาทุกคนมา ขอถึงใจหนุกก็เสียเพื่อนก็ใจไก่เนาะ เพียงไปอย่างล้มบ่ มาพี่น้องมา กินแกงนกกระโดกน้ำกัน
มาพี่น้องมา จากอับเจมเรื่องอาย
ฮะ บอกเนี่ยนะคือแกงนกบ่ บ่
อับเจมปัว
มันแปลว่าจะไร
ไปหักเจ้าเด้อ
มันบ่แม่นคือ ข่อยหักเจ้าเด้อนี่มันบอกเนี่ยอะไรบ่เฮ้ย
อับเจมปัว
ตัวข่อยว่าก็จะเอาไปถามหมู่เจ้าเด้อมันจะไปถามผ่านบิดก่อน
พันพิษมันก็บ่ฮู้ดอก
โอ้โหข่อยจะไปถามผ่านบิด กันผ่านบิดบอกว่าจะด่าข่อยจะเจอ บอกว่าจะออกก็บ่เป็นนะทุกคนมีแต่ผ่านบิดเด้อจะไปถามผ่านบิด
พันเบ็ดแก บัวตอนเปาะไปเลยใช่เนี่ย เปาะเบิน แต่ตอนเกินนะแก
อย่าง
แต่ตอนเกินนะแก บาทุบ
เออ พันบิดเอ้ยเขามาเบิ่งคลิปเด้อพันกระฟูเว้าอีหยังกะเจ้า แสดงว่าคลิปนี้บ่ได้ฝากถึงไผเนาะฝากถึงพันบิด
ได้เมียแล้วเพศไหนเห็นตา
โอ้ ชิ้นเน้นๆเลยนี่ทุกคน กินข้าวแล้วแล้วก็เก็บเครื่องเก็บของทุกคน เตรียมตัวเดินทางเก็บเอาเครื่องของสัมภาระเอาแล้วลงหูเฮ้ยดึงจับมาในอู่ นี่แหละนี่ เบิ่งแน่พี่น้อง ผัวเก็บอู่ให้ แกงให้โลด คือเพิ่นบ่เต็มใจนี่ ไปบัดนี้ทุกคน โอ้ทางนี่ก็ทางรถบ่ค่อยเที่ยวซ้ำ จักจังใด เดี๋ยวว่าอาหารยัง ไปสิจุก พอก่อนเคยสิจุก ไป อึบอึบ ถูกน้ำเอากระเป๋าน้ำ ขึ้นเลย ทางดีแน่เลยทุกคน ขึ้น วันนี้มันยากก็ลงยาง ขี่รถเลาะอันนั้นเลียบตีนสโกเลยทุกคน ตีนสโกเลยนี่ทุกคน
อ่านมาให้เถอะ
ใช่
โอ้
โอ้เฉพาะจังหวะคือไกลๆอีกหนึ่งเนาะที่แท้นี้จะขึ้นมายิ่งอยู่นี้
จ้ะจ้ะ
สายหัวเทียนรุดเลยทุกคนบัดนี้ จะได้เฮ้ยบัดนี้ ซุปได้อยู่ที่
จ้ะจ้ะ
เออใครอยู่ดอกซะ โอ้ขี่มานี่ก็ถือบอลเขาเคยอยู่นี่เนาะ นี่ บอลเขาเคยมาย่างผ่าน จะมาหอนมองนี้จังคุณ นี่แถวนี้ ตอนหาย่าง ตอนเขามาพักกระบอกลี่เขาลงไปหัน อยู่เทิงบอลเขาอยู่ แต่ว่าบอลที่เขาอยู่สอมบ่ทันเลยเคยพักก็เลยบ่คุ้นดูทางเลย โอ้สิจม
บินนะ
เออไปเลยบิดไปเลย ไปดึงไว้น้ำเลยนี่ ทีแล้วทุกคน กันเอารถขึ้นมาพูดกันอย่างนี้แหละ ดีแน่แต่เราบ่ได้พายของ บ่ได้พายของหนัก ใหม่ก็พอใหม่โอ้ พอทางสบายแน่จักหน่อยแหละ
มันบ่ได้สบายแล้วย่ กันดานกว่านี้อีก
ยังมีกันดานกว่านี้อีกบ่นี่
เอาลงผู้ได้นี่
เอาบ่
จ้า
โอ้ยยังลงภูอยู่เนาะเพิ่นเลยว่ามันหอดสบาย อึบน้ำ เช็ดน้ำก็หมวก อันนี้แต่บ่ก็หัว คนดึงก็จึงบ่อยากอยู่เว้ย
สั้นช้ำหน้าผากเลย
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า ลงมาได้เลยทุกคน โอ้เพื่อชีวิต สั้นความมันสั้นความมันหยา
เป็นหยัง
สั้นอีหลีเด้ทุกคน สั้นขนาด
เอาไหมฮะ
ปิดทางยากมาสอดทางดีเลยทุกคนมาสอดทางกะอากแล้วเอาเท้าหานขึ้นรถ เอาขึ้นทางหนาเพราะว่าเอาขึ้นหลังเดี๋ยวเพิ่นเหยียบแต่ขาจะออกนะให้เพิ่นขึ้นหน้าให้เพิ่นเหยียบเจ้าของมันเหยียบขาจะอยู่เว้ย
บ่
เออมันได้นั่งเบาะเนาะมันบ่เหยียบ
เรียก
ใช่
ไอ้จ้ะ
โอ้ยว่าทำเพียงอยู่
แม่
เหยียบจื้อแน่บ่จื้อแน่ทุกคน โอ้แน่มาสอนตา ของงานก็เสวยแล้วประมาณ พอแต่หอท่ากากมันกูหูงานเลยได้จอดจึกโหลดเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนหาเฮาว่ายืนทางโหลด มันก็ได้
นางดีทหาร
เจ็บเป็นโกเนาะฮาน
จะไม่เฮ็ดคือสิเงาเนาะตกรถเด้
เห็ดนางชมวิวขนาด
ตกรถบ่ได้รับผิดชอบเจ้าทหาร
โอเคนะทุกคนวันนี้เขาก็สิเดินทางมาบ้านก่อน สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้แหละ จะได้กระทารุ่นหาติดตามกันคลิปต่อไปนะทุกคนว่าพวกเขาสิได้ไปทางใดอีก